โอ้ย โอ้โหพี่ชายเล่นแรง มา เกมนี้วิธีการชนะคือต้อง นะทำแต้มมาได้21แต่ถ้ามากกว่า21เท่ากับแบบแพ้เลยนะ เก็ตปะแบบเกิน21ไม่ได้อะ ซึ่งตอนนี้ผมมี3กับ11ถ้าจั่ว7ก็จะ21พอดี ผมใช้การ์ดจั่ว7แล้วก็ผ่าน turn
I'll keep this.
แต่ถ้าแบบ21ทั้งคู่มันจะนับคนที่แต้มน้อยกว่าเนาะ อ้าวพี่ชายทำไง โอ้โห รีมูฟก้าวทิ้งเลย
I'm gonna stay.
ไม่เป็นไรผมมีอีกใบ ผ่าน
I'm gonna stay. I'll stay.
ก็โดนผมสิครับ เขามีชีวิต5เขามีเหลือ5ครั้งที่จะแพ้เนาะ แต่ตอนนี้เหลือ4ละ เหลือ2แล้วดิอีก2รอบเขาแพ้ละ จัว
Hit me.
โคตร ดี
One more.
เอาผ่านเลยเนาะ
I'll stay.
ถึงจะไม่ถึง21แต่ก็ได้อยู่
Hit me.
ผมก็ผ่านรัวๆเลย
I'm gonna stay. Hit me.
ชนะละเขาจั่วเป็น22
I'm gonna stay.
เอาไงดีพี่ ผ่านเธอเลย อุ้ยเขามีรีมูฟการ์ด รีเทิร์นแลม คาร์ด
Give me another.
แปะโอ้โห <laughs> รีเลยจั่วเหมือนเดิมพี่
I'll keep this.
เยอะกว่าเดิมด้วย อ้าวปรับกฎไป24ซะงั้นสวยเลยครู อยากไปมีการ์ดแบบปรับจาก20ไป24เลยเนาะ ซึ่งการ์ดไม่โคตรพลิกเกมเลย ก็มี
I'll keep this.
ไปจัว จัว
Give another.
สวยพี่สวย
I'll stay.
โอเคเขาผ่านแล้วผมผ่านเลย ขอ25เองเลย รอบสุดท้ายนะ เบคอน อุ้ย นี่คืออะไรไม่เคยเห็นเลย อ๋อนำไอเอฟเฟกต์นี้ออกนะผม จั่ว
One more.
พึบ อุ้ยเหี้ย อ๋อเกมหมิว เสียงโคตรดัง